สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ การเจอกันครั้งแรก ระหว่างคนสองคนสามารถบอกอะไรได้หลายอย่างครับ ยิ่งกับคุณสาวๆแล้ว สามารถรับรู้ได้ว่าผู้ชายคนนี้คิดยังไงกับคุณ ต้องการอะไรจากคุณ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 3 สัญญาณอันตรายที่บอกว่าเขาอยากได้คุณตั้งแต่เจอกันครั้งแรกนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน เพราะบางครั้งเขาไม่ได้ต้องการรู้จักอะไรคุณหรอก เขาแค่หวังเรื่องบนเตียงก็เท่านั้นตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 พูดแต่คำหวานๆเลี่ยนๆรักแรกพบมีจริงหรือไม่มีจริงก็ไม่มีใครทราบได้ นอกจากจะเจอกับตัวเอง แต่ถ้าการพบกันครั้งแรกของคุณกับเขา แต่เขากลับเอาพูดจาหวานๆเลี่ยนๆใส่คุณ เช่น ผมไม่เคยเจอใครที่เหมือนกับคุณเลย ผมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ยิ่งบอกว่ารักคุณ ทั้งๆที่ยังเจอกันไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำอย่างนี้ต้องระวังตัวเองหน่อยครับ เพราะเขาไม่ได้อยากพัฒนาความสัมพันธ์ขนาดนั้น ซึ่งถ้าเขาอยากจริงจังกับคุณจริงๆ เขาจะต้องสนใจและอยากรู้จักคุณให้มากขึ้นครับ ข้อที่ 2 มือเลื้อยเป็นปลาหมึก หากการเจอกันครั้งแรกของคุณกับเขา เขาออกอาการมืออยู่ไม่สุขเลื้อยไปเลื้อยมาถึงเนื้อถึงตัวคุณตลอด บอกได้เลยครับว่าการกระทำแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเขามักจะหวังแค่ความสัมพันธ์ในระยะสั้นๆเท่านั้นครับ ข้อที่ 3 เขาไม่ได้อยากรู้จักคุณมากขึ้น สังเกตได้ง่ายๆ จากการที่คุณและเขาเจอกัน เขาไม่ได้ถามถึงเรื่องของคุณ และไม่ค่อยตั้งใจฟังในสิ่งที่คุณพูด แถมมักจะพูดแต่เรื่องของตัวเอง และนี่เป็นผู้ชายที่คุณควรหนีไปให้ไกลๆ เพราะว่าเขาหลงตัวเองเกินกว่าที่จะมองว่าคุณน่าสนใจสำหรับเขาครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 3 สัญญาณอันตรายที่บอกว่าเขาอยากได้คุณตั้งแต่เจอกันครั้งแรกจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา การที่คุณสาวๆ สามารถรู้ถึงลักษณะอาการของคุณผู้ชายที่เข้ามาจีบคุณ ว่าเขามาดีหรือมาร้ายได้นั้น คุณสาวๆ ก็จะสามารถคัดกรองคุณหนุ่มๆ เพื่อป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยได้ครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ